ฟังแล้วก็ทำความเข้าใจเด้อ การสิเอาความหมายออกมาออกออกมาคุย ให้ทุกคนเข้าใจได้ โดย โดยขาดประสบการณ์หรือความรู้จริง ที่ผู้คนผู้นั้นบ่ทันได้บ่ทันได้เข้าไปถึงบ่ทันได้เข้าไปเห็นนี่ยากยากเด้ อย่างเช่นคำว่า สมถะนี่ทำให้จิตว่าง วิปัสสนาทำให้ว่างจากจิตจังซี่ มันเป็นยอดมันบ่แห้งแล้วนะ เออ บัดนี้ผู้บ่ทันได้เคยมีประสบการณ์ในการทำสมาธิ ในรูปแบบต่างๆหลายอะไรอย่าง เอออาจจะคาดคะเนด้นเดาไปแล้วก็ คาดไปจั่งใดก็บ่ถึงถ้ามันบ่มีประสบการณ์ก็ไปถึงได้ สมถะทำให้จิตว่างก็คือว่าทำกรรมฐานอันใดอันหนึ่งอันเป็นเครื่อง เครื่องอยู่เครื่องพักหรือเพ่งอยู่ ที่พวกเฮาอัน เรียกว่าทรงฌานหรือจับจุดอารมณ์นี่แหละ เรียกว่าว่างจากความคิด จึงเรียกว่าสมถะทำให้จิตว่าง เป็นผู้มีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่เนี่ยมันสิมีจิตหนึ่งเพ่งอยู่ เออในขณะนั้นเฮาสิว่างในลมหายใจของเฮาเอง นี่เป็นการสร้างกำลัง สร้างกำลังของ ของความของความสงบ อ่าสงบแบบบ่คิดเข้าใจว่าของความสงบแบบบ่ต้องคิดอีหยังให้มันเพ่งให้มันนิ่งอยู่ในอารมณ์เดียว หรือเอิ้นว่าสมถะทำให้จิตว่าง นี่สื่อของมัน เออว่า เวลาใดขณะใดที่เฮาอยู่ในรู้ลมเข้ารู้ลมออกอุณาโลมเกิดนี่เอิ้นว่าสมถะทำให้จิตว่างว่างจากความคิดต่างๆนานาสารพัดเพราะท่านได้หาเหตุผลเด้ อันนี้เด้อ ซึ่ง พยายามที่สิหาคำ อธิบายให้ทุกคนเกิดความเข้าใจง่ายๆ นั่นแหละถ้าเฮาอยู่ในลมหายใจ ได้ตลอดโดยบ่คิดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น บ่คิดถึงหยังเลย อดีตบ่มีอนาคตบ่มีก็แล้วกัน นะมีแต่อยู่ในลมเข้ารู้ลมออก นะหรือเอิ้นว่าสมถะ ทำให้จิตว่าง เออเมื่อมันก็เกิดกำลังขึ้นมาได้แล้ว อาการปีติเกิดจังซี่เฮาก็จับเป็นจุดอุณาโลมแหละเอามาไว้กลางหน้าผาก เออบัดนี้ หลังจากนั้น ลมหายใจมันอาจจะหายไปแต่ว่าเฮาอยู่กับ ปีติเกิดขึ้นระหว่างกลางหน้าผาก อยู่กับอาการปีติเลย บัดนี้เฮาก็เริ่มใส่วิปัสสนาละบัดนี้ วิปัสสนาทำให้ว่างจากจิต คำว่าจิตนี่คือ สิ่งที่เฮาฮู้สิ่งที่เฮาเห็นได้ยินได้ฟังรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสกระทบ เอ่อรู้สึกได้ หรือรู้ รู้ไปเบิดทุกอย่างนั่นแหละแต่ว่าเฮาไม่คิดไม่นึก ในความอยากได้และอยากเป็น ก็เลยว่าว่างจากจิต ว่างจากที่เข้าไปกระทบสัมผัสรู้สึก เออบ่คิดบ่นึกอย่าลืมบ่คิดบ่นึก ในความอยากได้อยากเป็น ฟังมันเข้าใจเด้อ บ่อยากได้หยังอารมณ์ก็เกิดบ่ได้บ่อยากเป็นหยังอารมณ์ก็เกิดบ่ได้นั่นแหละจึงเรียกว่าว่างจาก จิต ว่างจากสิ่งที่รู้อยู่จิตกับผู้รู้ก็อันเดียวกัน โดยภาษามันซื่อเด้นี่โดยภาษา <coughs> ที่จริงที่เฮาเห็นอยู่เดี๋ยวนี้แหละแต่ว่าเฮาบ่อยากได้อยากเป็นหยังจักอย่างที่เฮาได้ยินอยู่ทุกเรื่องราวน่ะเฮาก็บ่อยากได้บ่อยากเป็นหยังจักอย่างแต่ว่าเฮาก็รู้ในทุกเรื่องราวเห็นในทุกเรื่องราวกระทบสัมผัสได้ในทุกเรื่องราวอากาศร้อนอากาศหนาวเฮาก็บ่ได้อยากว่ายามใดมึงสิ เซา ร้อนเด้เซาหนาวเด้สูนใส่มันนี่นะนี่คือความอยากได้อยากเป็น ใจบ่ล่ะแต่ว่ามันรู้อยู่ในกระทบสัมผัสรู้สึกของเฮาเองแต่ว่าความคิดของเฮาไม่คิดไม่นึกในความอยากได้อยากเป็น นี่แหละจังว่า พยายามสิหาคำอธิบาย ง่ายๆมาให้ทุกคนทำความเข้าใจ แล้วก็ให้มั่นใจใน ในแนวทางที่ตัวเองกำลังปฏิบัติอยู่ที่กำลังเฮ็ดอยู่เพ่งอยู่ทรงอยู่ แค่รู้ลมเข้ารู้ลมออก มีอาการปีติเกิดแล้วอารมณ์หายไป เมื่อมันลมหายไปแล้วแม้นเหลือแต่พอปีตินี่สมาธิเกิดแล้วบัดจิตมันก็เริ่มตั้งมั่น เมื่อตั้งมั่นแล้วเฮาสิใส่ การหูการเห็นต่างๆสารพัดแต่ว่าไม่นำเข้ามาคิดมานึกให้เกิดความรู้สึกที่พอใจและไม่พอใจนี่วิปัสสนาว่าง ว่างจากสิ่งที่มีอยู่ว่างจากสิ่งที่เห็นอยู่ ได้ยินอยู่ว่างเพราะว่าเฮาบ่คิดแต่ว่าเฮารู้เข้าใจบ่ เฮารู้อยู่ว่าเขาเว้ากันเรื่องนั้นเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่ว่าเฮาบ่นำเขามาคิด ให้มันเกิดก่ออารมณ์บ่ได้ถ้าบ่นำเขามาคิดแล้ว อารมณ์เกิดบ่ได้มันมันบ่เกิดแน่นอนอยู่แล้วล่ะนั่นแหละ พยายาม ใส่ศัพท์ หรือใส่คำเว้าที่ให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆ ให้ทุกคนนั่นน่ะ เอาไปทดสอบทดลองแล้ว นึกเข้ามาใส่ตัวเองเอ๊ะตอนที่เฮาอยู่ในอัน ลมเข้าลมออกนี่กับอาการปีติที่เกิดขึ้นระหว่างกลางหน้าผากอุณาโลมนี่ ในช่วงนั้นมันบ่คิดบ่นึกอีหยังเลยสบายบ่สั่น นี่แหละเอามาเทียบเอาเองว่าอืม มันบ่มีความกังวลมันบ่มีความเร่าร้อนเหมือนเวลาทั้งเบิดมันถูกหยุดลง นะ อย่าต่อมาเฮา เมื่อเฮาสร้างตัวนี้เกิดขึ้นได้แล้วมันถือมีลมหายไปมั่งปิติเกิดมั่งเนี่ย บัดนี้คำว่าวิปัสสนารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงเด้อบัดนี้ก็คือเฮาเห็นอยู่สู่เห็นเห็น เห็นหลายๆอันหลายๆอย่างนี่แหละบ่ว่าสิเห็นหยังก็แล้วแต่เฮาเข้าใจได้ความว่ารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงที่มันเป็น ในสิ่งที่มี แค่ทุกสิ่งทุกอย่างเฮารู้ว่า เป็นเพียงความสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น สิ่งนั้นก็ต้องเป็นดับไปธรรมดาแต่ว่าเฮาบ่ดึงเขามาคิดมานึกให้มันเป็นไปดังใจเจ้าของที่อยากให้เป็นนี่ละละอารมณ์ ถ้าบ่คิดบ่นึกแล้วก็จบละจักบ่ล่ะแต่ว่ามันรู้อยู่มันเห็นอยู่เขากำลังเถียงกันยิงย่างยิงย่างนี่เออหรือว่าเฮาก็ยืนฟังยืนเบิ่งอยู่นำเขานี่แหละ เขาว่าหยังก็แล้วแต่เฮารู้ ว่าผิดว่าถูกเฮารู้ ว่าเป็นแบบใดแต่ว่าเฮาบ่คิดบ่นึกในความอยากให้เป็น ดังอารมณ์ที่ตัวเอง ต้องการพอใจและไม่พอใจอารมณ์เกิดไม่ได้ภพดับ เดี๋ยวสิ่งที่อยู่เหนือกาลเวลา แต่ว่า อดีตก็ถูกละ อนาคตก็ถูกละแม้ปัจจุบันก็ไม่มี นี่เรียกว่าเหนือกาลเวลาจากว่า มันบ่มี อันนี้เป็นสิ่งที่อธิบายยากมากๆเพียงแต่ว่าเฮามาทบทวนให้ฟังว่า บ่มีอดีตบ่มีอนาคตและบ่มีแม้กระทั่งปัจจุบันอยู่เหนือกาลเวลาหรือเหนือสิ่งทั้งปวงใด เนี่ยว่าทุกคนเอานำไปฝึกเป็นวิธีที่ง่ายแล้ว ง่ายมากๆแล้วก็บ่ต้องหวังผลแม้ความสงบก็บ่ต้องอยากใดๆก็บ่ต้องอยากบ่อยากได้บ่อยากฮู้บ่อยากเห็นบ่อยากเป็นใดๆทั้งสิ้นแต่ทุกคนเนี่ยรู้อยู่ในลมเข้าลมออก ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกฝึก เออบัดนี้ในในลมเข้าลมออกก็สั่งย่อมมีอาการต่างๆที่เกิดขึ้นเฮาก็บ่ต้องไปคิดไปนึกไปหาเหตุผลหยังกับมันดอกให้มันรู้อยู่ซื่อๆเพราะว่าคำตอบมันมีแล้วที่เพิ่นสอนให้อยู่แล้วบอกคำตอบแล้วอันนี้นิ่มๆนวลๆคือหยังเนิบๆคือหยังคือปิติได้จังซั่นซี่ได้บ่ต้องไปสนใจมันเนี่ย เออถ้าบ่คิดบ่นึกความลังเลสงสัยก็ถูกละไปเห็นบ่ล่ะ บ่มีความลังเลสงสัยอีหยังอีกก็เลยเอิ้นว่าข้ามความสงสัยทุกอย่างเลย เออ ข้ามความสงสัยก็บ่คิดบ่นึกอันนั้นอันนี้หาเหตุหาผลหาคำตอบหาคำถามอยู่พอสำนั้นจ้ะ นั่นแหละจังว่าเถอะนาให้ทุกคนอยู่นิ่งในลมหายใจเถอะ แล้วเฮาสิเห็นหลายๆอย่าง เห็นบ่โดยทั้งตาพร้อมตานอกตาในพร้อม หูก็ได้ยินทั้งนอกทั้งในพร้อม รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆนะทั้งนอกทั้งในพร้อมแต่เฮาไม่คิดไม่นึกเนี่ยความรู้สึกย่อมเกิดไม่ได้ นี่แหละคำว่าสักแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งศัพท์หนึ่งนะที่พวกเฮาเคยคุ้นชินมาแล้วสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าได้กลิ่นแต่สักแต่ว่าคือต้องไม่คิดไม่นึกแต่แต่ว่ามันก็รู้อยู่นั่นเอง นั่นแหละ <coughs> คำว่าเหนือกาลเวลาอีกอย่างหนึ่งสิเทียบพอให้เข้าใจง่าย คือเฮานอนหลับนั่นแหละเฮาฮู้อยู่บ่ว่าเฮานอนไปจักชั่วโมงออกมาแล้วเด้เฮาจังฮู้จักเฮาก็บ่ฮู้อีกว่าเฮาหลับตอนใดพร้อม ออกมาแล้วจัง จังมาคิด เออกูเข้านอนตอนทุ่มนึงแต่ว่าทุ่มนึงมันต้องมีกว่าๆแต่ว่าหลับยามใดไม่รู้เด้บาดนี้เนี่ยฮู้แต่ว่าเข้าไปนอนในห้องตอนทุ่มนึง เออแต่เฮ็ดหยังก่อนสิหลับเนี่ยมันพอแห้งแล้วเออแต่ว่ามันหลับไปแล้วบ่รู้ตอนหลับบัดนี้ตอนตื่นขึ้นมาจังมาเบิ่งเวลาตื่นตีห้านี่ นั่นแหละคือว่ามันมันเหนือกาลเวลาแบบนั้น แล้วเฮามาแค่เอาสมมุติมาเว้ากันซื่อๆว่านอนสี่ชั่วโมงนอนห้าชั่วโมงคำว่าเหนือกาลเวลาตัวนั้นถูกละไปแล้ว บ่บ่มีอดีตบ่มีอนาคตบ่บ่มีฮอดปัจจุบันเลยเหนือกาลเวลา นั่นแหละเปรียบเทียบให้เข้าใจ ให้ คลายความสงสัยในหลายๆอย่างเมื่อคลายความทุกคนได้คำตอบแล้ว เมื่อทุกคนได้คำตอบแล้วก็ไป สร้างความความจริงในตัวเองนี่บัดนี้ เออให้เขาไปกระทบสัมผัสรู้สึกจริงๆเนี่ยความรู้ตัวนี้สิเป็นความรู้จริงของเฮาเองแต่ว่ารู้รู้แล้วทิ่มเด้รู้แล้วบ่ทิ่มคือเอาสัญญาอารมณ์อดีตนั่นแหละมาคิดมานึกนั่นเมื่อมีสัญญาอารมณ์มาคิดมานึกแล้วก็เป็นอนาคตไปเป็นจังซั่น อดีตอนาคตเลยเป็นสิ่งเดียวกัน นี่แหละ แค่คำสมมุติซื่อๆได้เอามาเว้าว่าให้รู้ในปัจจุบันเด้อเป็นผู้มีสติรู้อยู่หายใจเข้ายาวก็รู้ว่ายาวหายใจออกยาวก็รู้ว่ายาว เออ แต่คนที่ทำจริงๆหายใจเข้าหายใจออกย่อมมีความรู้สึกขั้นนั่นขั้นนี่งอกๆแงกๆน้ำแข็งน้ำขาน้ำตีนน้ำมือ เอออาการปิติบางอย่างเกิดขึ้นก็เป็นหน้าหนาหยาหน้าหนาช้าๆเป็นคือให้ไตแมงไม้สิเข้าหูหลายๆเออมีบางคนก็โยกบางคนก็พองขึ้นใหญ่อ้วนขึ้นเบ่งขึ้นบางคนก็ลอยบางคนก็พุ่งบางคนก็ เออนี่แหละที่บอกว่า แค่รู้สึกนี่ถ้าไม่คิดไม่นึกนี่ไปให้เป็นผู้มีสติ สตินี่ต้องรู้สึกตัวตลอดเด้คำว่าสตินี่รู้สึกตัวตลอดเด้ บ่แม่นฝันไปเคลิ้มไปหรือคาดคะเนว่าหรือว่าจังสั่นวะหรือว่าจังซี่วะบ่ เออ พวกเฮาจึงขาดการต่อเนื่องในการทำสติให้ต่อเนื่อง เออมันบ่มีการต่อเนื่องเออ ภาษาบาลีเพิ่นว่าสันตติ ขาดการต่อเนื่องมันบ่สันติสันตินี่ต่อเนื่องสันตตินี่ขาดการต่อเนื่อง นั่นแหละจังว่าทุกคนรู้อยู่กับลมเถอะ ฝึกไปรู้ลมได้ตลอดทุกท่วงท่า รู้ลมได้ตลอด ยืนเดินนั่งนอนกินข้าวกินน้ำรู้ลมได้ตลอดเข้าใจบ่ล่ะมันรู้ได้ตลอดมันขึ้นอยู่กับเฮาฝึก นั่นแหละถ้าเฮารู้ได้อยู่ตลอดจังซั่นบ่มีปัญหาหยังล่ะแต่ว่ารู้แล้ว มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น ไม่คิดไม่นึกนั่นแหละ ให้มันเพ่งอยู่จังซั่น <coughs> ต่อมาบัดนี้ ถ้ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแล้วไม่คิดไม่นึกแล้วเพราะว่าเฮาเข้าถึงคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาไง เออสัพเพธัมมานารังนี่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี่ที่เกิดขึ้นเป็นความธรรมดาก็ย่อมมีความเกิดเสื่อมและสลายแตกดับเป็นธรรมดา แต่ว่าเฮาบ่คิดบ่นึกว่าให้มันอยากให้มันเป็นแบบนี้นี่ภพเกิดบ่ได้ เลยเอิ้นว่าสมถะ ทำให้จิตว่าง ว่างต้องมีแนวเพ่งอยู่อันหนึ่งว่างจากการคิดเข้าใจบ่ เออวิปัสสนาทำให้ว่างจากจิตคือสิ่งที่เข้ามากระทบรู้เห็นนี่แหละ จิตกับผู้รู้ก็คือเดียวกันแหละอย่าไปสงสัยมัน สิ่งใดที่เฮารู้อยู่เดี๋ยวนี้แหละเอานี่ตาเฮาก็เห็นอยู่เดี๋ยวนี้แหละ ต้นไม้ต้นนั้นชื่อว่าจังซั่นจังซี่เฮาก็รู้ต้นบ่รู้ชื่อมันก็สร้างมันเฮาจะไปคิดหาชื่อมันเฮ็ดหยังเข้าใจบ่ล่ะ เออแดดสิร้อนสิหนาวเฮาก็รู้อยู่ว่ามันร้อนมันหนาวเออแต่ว่าเฮาก็บ่เอาความคิดนี่ไปบังคับ ให้มันเป็นไปดังที่อยากให้มันเป็น นี่นั่นแหละ จังว่าการปฏิบัติมาทั้งเบิดนี่บ่แม่นปฏิบัติเพื่อที่จะได้อะไรเอาอะไรเป็นอะไร ปฏิบัติทั้งหมดนี่คือไม่ได้อะไรเข้าใจบ่ล่ะ เออ ไม่ได้อะไรเลยเด้อพวกเจ้าอย่าไปคิดว่าต้องได้หูทิพย์ได้ตาทิพย์เด้ ต้องรู้เห็นสวรรค์นรกเด้ต้องนั่นต้องนี่หยุดสิ่งเหล่านั้นนั่นแหละมันมีอย่างสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นก็สร้างนี่สัพเพธัมมานี่ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงได้คำว่าธรรม เบิดทุกอย่างนั่นแหละเจ้าสิเจ้าที่เว้าว่าจังใดก็เรียกว่าธรรมทั้งเบิดว่าความจริงทั้งเบิดที่เฮาฮู้เฮาเห็นนั่นแหละ แต่ว่าเฮาบ่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นนี่แหม เออ มันก็ ว่าง แล้วก็เหนือกาลเวลาพร้อม นอกนั้นแค่เอาสมมุติมาเว้าเพื่อให้เกิดความเข้าใจอธิบายขยายความเพื่อให้เกิดความเข้าใจซื่อเด้ แต่วิธีทำของเฮารู้ลมเข้าออกอาการปีติเกิดก็รู้ อ่าตัวตัวยาขาดคือลมเข้าออก จึงบอกว่าแต่ละคนเกิดหยังขึ้นก็สร้างอย่าเพิ่งไปนึกหาเหตุผลมันเข้ามาล้มโลด เมื่อเขามาล้มแล้วความเคยชินที่เขามาล้ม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 เลย อันเป็นถูกละเอาเองอันที่อยากอันที่อยากรู้อันที่สงสัยจากบ่ล่ะคนเฮามันข้ามความสงสัยบ่ได้ นั่นแหละจิตมันจึงวิ่งไปแล่นไปก็เกิดอารมณ์ใดภพจึงเกิดขึ้นได้ นั่นแหละคำว่าละนี่ คำว่าละมันมันเอาลมนี่ละละเด้อเข้ามาใส่ความรู้สึกนี่โลด บ่แม่นว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ดอกบ่แม่นเด้อ นั่นแหละเฮาสิอยู่เหนือกาลเวลาทั้งเบิดเลย <coughs> เป็นอากาลิโกเข้าใจบ่นี่แหละเหนือกาลเวลาแปลว่าจังซี่ เอาพอละ
สาธุ